อ้าว
กับเสมอมาตลอด
ปาด
แซ่บดีบ่ เดืองเต็มนี่คือ
ปาดเดือง
แซ่บดีตัวน้อยเนี่ย
อืม
ตัวน้อยแซ่บ
โอ้
พี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นา ไข่อ่อนอะไรอันเป็น
บ้านสเปนกับบ้านอังกฤษมันก็สูสี
เออ อะไร ติดแล้วนี่น่ะ
ติดตัวนี้ให้เห็นบ่ เขาย้อนสิไปบังเห็นบ่
ไปบังเพิ่นบ่ได้กิน
เออ ไปบังห้วยบ่ได้กิน
พี่น้อง สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเด้อ มาพบพ้อกันกับ NongLat อยู่ไฮ่อยู่นาไอดอนคือเก่าพี่น้อง อันนี้ป้าบ่าวอันเพิ่นเอามาฝาก แต่กะป้าไอดอนตึกเอาเบิ่งหนึ่งนี่
อืม
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ่ายแต่อันนั้น มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดของกินแลงเนาะ ซุมแซวไว้โพงคือเก่าพี่น้อง ป๊าด อาหารเป็นตาแซ่บอีหลี
เนาะ ปิ้งปลา
เดือดมันเต็มพี่น้อง
เหลืองพี่น้อง
อยู่ในนี้ก็สองโต ตัวนี้ถ้าปิ้งน้ำดังอ่ะ ปลาใหม่ๆ แต่ตายังใสอยู่พี่น้อง พี่น้องเฮาก็สิปิ้งปลาแล้วก็ตำหมากแตงเนาะ แล้วก็มีอันนั้นพี่น้อง เดี๋ยวเอามาให้เบิ่ง
ก็เห็นอยู่อินเตอร์
ตำแจ่วกุ้งพี่น้อง
อืม
บ่าวอันเพิ่นเอามาฝาก NongLat ก็เลยตำอันนี้ แซ่บ เชื่อละแต่อันนี้คือสิแบบผู้ละคำเบิด
เนาะ
หน่อยเพิ่นเนาะ
หน่อยโพด มาหลายๆ เลย
ได้แจ้นมีนะใส่ ใส่นะ สามอันหนึ่งเนาะ ใส่นะ
ใส่จิ๊บเอาบ่หรือไง
ใส่มันเป็นตุ่ม
ตุ่มกุ้ง
ตุ่ม
อืม
สีเขียวหั่นแต่ว่า เออ อยู่บ้านเขาเอิ้นงู
บ่หนาอันน้อยใด
เออ
เป็นอันมุนๆ
โอ้
อืม
คิดว่าอันใหญ่ๆ
บ่แม่น
ดึงออก อันนั้นบ่แม่นเนาะ
บ้านข้อยก็เอิ้นงูคือกันนะ
สุกแล้วบ่เฮ้ย
ยัง
โอ้
ยัง
ปลาดุกเขาแซ่บ มันจะแซ่บ มันบ่ได้คือปลาดุกเลี้ยงไหน มันแบบคล้ายๆ ปลาดุกนาเลย ปลาดุกนี่
อืม เพราะว่ามัน
มาดีเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ ปลาดุกเขาบ้านมาแล้วนี่สองโตนี่ เออ ปลาในหนองข่อยนี่
ปลาดุกไอ้ดอนละเลี้ยงพี่น้อง
มันใหญ่เลยเนาะ ไอ้ดอนเนาะ
เลี้ยงดอก แล้วเอามาปล่อยอยู่หนอง
เออ บ่ได้เกลือหัวอาหาร
มันใหญ่เลย
กินเองตาม
ปลาอันนี้ก็โตใหญ่มันหนึ่ง
คันปลาเลี้ยงมันสิมันกว่านี้ แต่ปีกนั่นนี่บ่ได้ดอก ลูกทึน
ก็ว่าอยู่
คันปลาดุกเขาเลี้ยงธรรมชาติแบบบ่ได้เกลือมันนี่
ปีได้นี่เนาะ
บ่น่า ถ้าทอดปี
ไม่ใช่มึงไอ้เชียงมายังน้อย
บางอย่าง
มึงไอ้ซีมา ต้องไอ้ซีมา ยังบ่ทัน
บ่
ไว้แล้วสินะ
บางยามพ้นนี่นะ เดือน 6 นี่ขอมาปล่อย
4-5 เดือน
ของสกาย
ไว้เนาะ
4-5 เดือน
ไว้เนาะ
อันนี้นี่แม่นเป็นปีนี่ตัวนี้นี่ เป็นปีอยู่นะ
ตัวลูกแม่
อันนี้น้องไอ้น้อยคือตัวใหญ่เนี่ย
ฮะ
อันนี้น้องไอ้น้อยคือตัวใหญ่
โอ้ปี2-3 ปีแต่ปลาบางอย่างหน่อยน้องตัว
อยู่น้องอยู่หน้าอันนั้นก็ตูค่ะ
เออ
เออตัว 2ปีบ่ได้เฮ็ดไห้บ่ได้เฮ็ดหน้าใส่ไห้ตัวน่ะ
2-3 ปีละ อืม
เฮ็ดแต่มันก็ตายนะ
ไอ้บ้านบ่าวเอบ้านมันยาก็บ่ได้ขับประมาณเน่าเด้
บ่ ว่าเอก็ลงหวาน
กูว่ากูเนี่ยเลยกินสองตัว
บ่เออันนั้นนั่งน้ำก็รับน้ำบ่เอก็
มา
สุกเลยเด้น่ะ
เออตัวนั้นสุกแล้ว
เออ
เนี่ยมันแป๊บเดียวแล้ว
มีแต่ปลาลูกเนาะ
ยังแต่ปลาดุกปลาซุ่มนี่ก็สิสุกแล้วนะ
เดี๋ยวสิ พี่น้องเอ้ย ยังแต่หัวมันเนาะ
อืม
เอาหัวมันขึ้นก่อน มันก็มีไข่อีกนะป๊าดแต่แสบแฮง มันมีไข่พี่
ลาบแซ่บได้เวลา ลาบปลาดุก
ลาบอันนั้นบ่
เอากินนะ
อืมปิ้งแล้วก็พักพักพักลาบ
อันนี้มันก่อนไข่มันสิบ่สุก มันตัวใหญ่แฮง
ไปเดี๋ยวเฮาปิ้งปลาก่อนเนาะ
ขออนุญาตปิ้งปลาก่อนเด้อพี่น้อง อันนั้นเครื่องตำหมกตอหมกแตงเขาก็เตรียมไว้แล้วมีแต่ถาปลาสุกแต่ก็พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ซึบ
ร้อย
มาแน่นอน
น่ะเห็นบ่
ติดเลย ถึกแล้วพี่น้อง แก้เบื้องนี่มานอยากมานเนาะ
โมฟ้ากับเมื่อวานนี่
อ้าวบ่
โอ้
ส่วนร้ายมันจุ่มอยู่ซะ
มิดจีดีอยู่เว้ย
สิได้กิน
มิดจีดีอยู่
คือสิได้กินแต่สองโตหั่นแหละซะ
อู้
อันเดพูนเห็นบ่มันดิ้นอันนั้นอยู่ดอนร้ายเนี่ย
ว่าน้ำมันนะน้องรัดเสื้อคนนี้อู้คุณไม่ได้ว่า
อ้อ เอ อ คนมานี่เนี่ยได้ก็มานะ
ป่าเองนะจำมา
เฮ้ยมันดิ้นอยู่ได้
ไปเดี๋ยวมันจะเว้ย
อืม <laughs> คืออีดอก
พี่ไว้หล่อน
หนึ่งสองสาม
ปลาหน่อย
นี่ใช่เหรอ
โอ้
โอ้ยไปเบิดแล้ว <laughs>
ไปครับ โอ้ เออบ่ได้ประตู
มันไหล เมื่อกี้มันจะดิ้น
อายเลยกู
มีประตูอีหลี
ไปจ่อย ผู้ไปเจ้คุณอีกจ้ะ
อุตส่าห์ฝีมือไปตั้งหลาย
อีเจ้เบื้อง <laughs> ไปจ้อย
ยังจ้ะ
เขื่อไหม
กินแค่นั้น
กินซ้ำนี่แหละมีซ้ำนี่ก็กินซ้ำนี่แหละ
เฮ้ยหาบ้านทำงานยังอยู่แบบนี้นี่นาฬิกาของตัว
เฮิงจังว่า
มันสุ่มมันเนาะ
ไปละไปสิเลย
เอาใส่นี่อันเอาตัวนี้ใส่
เอาตัวนี้ใส่ตัวใหญ่จ้ะ
อืม
นี่ว่าตัวนึง
ตัวนี้
ตัวใหญ่อันนี้เอาออกซะ
ยังซองคุณได้
มันหยานมันไหมฮะ
ตัวใหญ่ตัวใด
ตัวเก็ตนะ
เออ
มันสิไหม
เอาบ่แค่
มันสุกเลย
เพิ่นก็เงี่ยงเลยตามเครื่องเงี่ยงปิดหรอครับ
เออปิดแล้วนะ
แก๊สให้หน่อย
ปลาเพียงเป็นแสบเลย
เนาะมันอยู่ เอา
ถอดออกเลย
โอ้
ชิมนี่เด้อ
เอาเลยจ้ะ
ชิมหนังมันโอ้ชิมท้องมันซะ
เปลี่ยนใจ
เออ ชิมบอลท้องมันซะ
บ่แซ่บ
เจ้า
โอ้
บ่ทันได้ชิม
เอาตัวนี้ใส่ไม่ใช่
หน่อย ป้าแสบนี่อันเลย
ต้องใช้เป็นคนเดียว เกลือ
แสบเลยพี่น้อง บอกอันกะนอนหน้าบ่มื้อนี้จ้ะ
บ่ได้นอนมื้อนี้สิออกเมื่อหน้าหาถ่ายคลิป
กลับคืน
เพราะว่าคันนอนเอาเหือมาดิ
โอ
คันนอน้นี่ย้านแบบฉันตื่นสาย
ให้มันดำกลุ่มๆฮะเนาะ ใส่
มื้ออื่นสิออกเมื่อหน้าเด้
แต่เธอบอกมันว่า ไปดัดเอาหรอ
โอ้ คันอยากก็อยู่อีกสิเอามาให้กินอยู่
จักหลายแจนแล้วสิเมื่อหรือบ่แหละ
คันอยากมื้ออื่นสิเอามาเฮ็ดสู่กินดอกกุ้งคันมันได้
มื้ออื่นมื้ออื่นมื้ออื่นสี่มื้อเลยนี่บ่ทันหอดอยู่
สวยๆ เออ
แม่ก็สิค่ำๆเหรอ
เมื่อก็สิค่ำๆสวยๆก็ออกมาคันได้
แซ่บเด้อ
จับเลย นวดดี
เนาะ
แบบนวด
อ่ะจ้าปลาเสีย
เอาหัวมันนี่นะเนาะข้อยว่าตัวปลาดุกนี่โตมันสุก
ตัวหางมันหันหักยิกมันใส่จานโลด โอเคพี่น้องเดี๋ยวจักหน่อยถ่าตำแป้งดีกว่า ตั้งวงเนาะ
ฮักบ่
พี่น้อง มันย่างตัวสุดท้ายอันนี้มันอยากสู้กูมูกูกองพี่น้อง เพิ่งบัดสิ
สุกแล้วข้อยว่า
มันยังเป็นเลือดอยู่
บ่น่าบ่แม่นเลือดใดสีมัน
บ่
ข้อยว่าสุกเบิดแล้ว ยังแต่หัวมันแหล้วคันสิบ่สุก
ล้างไว้นี่ก่อน หัวมันกะอันนี้น้ำดัง
ที่แก้ไปตัวนึง
เอาหัวมันก่อนซะเอากรอบๆ
ไป
ถือไปนั่งก่อน
พอดีตำอันนี้แล้ว ถือไปวางไว้ก่อน
มามันสิกินพี่น้อง
แบบ ครับแบบเปิดช่องเนี้ยให้เขานะบัดช่องมันสร้างรายได้ได้แล้วแล้วก็
เฮาสิแบ่งเฮ็ดเป็นสองจานเนาะเพราะว่าคน
บอก เขาผู้อัน
ประชากรเฮามันหลาย
ซื้อช่องนำเพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดช่องให้เฮาหั้นบอกว่าช่อง YouTube ถูกแฮ็ก
พี่น้องเอ้ยได้อาหารดีมื้อนี้
แล้วก็รายเดือนต่อมาเพิ่นก็เอาช่องตัวนั้นหั้นไปลงคลิปเพื่อสร้างรายได้
มื้อนี้กินอันนะ
บัดนี้มันหลายคนเขาก็
ขัวผักเบิดมื้อนี้
รวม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 กันเขาก็แจ้งจับเพิ่นบัดนี้
มันสิได้อยู่ว่ามันไปสั่งได้แหละเนาะ
นี่ตัวนี้บ่มีตัวใหญ่ว่ะ
เอาส่งเพื่อนไปสั่งแล้วแหละ
แต่นั้นก็จักเฮ็ดเนาะ
มันจะมีคนเบิ่งอยู่บ่เนาะ
ข้อยตั้ง บ่เบิ่งบ่ถือบ่เข้าตาข้อยตั้งแต่ข้อยเห็นเพิ่นแต่โดนแล้วนะเห็นแต่ถ่ายคลิปลงแบบ
แบ่งให้มันสองจานพี่น้อง มีแต่ถาปลาลูก
เว้าแบบย่องย่องไทยนะย่องประเทศไทยโอ้ประเทศไทย
มานี่ก็ อันนี้เลยเนาะใส่น้ำบักแตงลงไป
ผมบ่เคยเห็นเถื่อนะ
จังซั่นจังซี้จังซี้จังซั่นนะ
ตำบักแตงก็สองหน่วย พวกมันหลายพี่น้อง
เอาหามึงถ่ายคลิป
ตำสองหน่วยแตง
สองหน่วย หยานบ่พอกันเบิ่งเว้น
อืมดี
นี่แหละเขาก็
ตำอะไรตำมี สามห่อ
ปิ้งปลา
บ่พอกัน
ตำกุ้ง
นี่เดี๋ยวเราสิมาตำ
ฮะ
ไอ้หน้ามันนี้น้องรัตน์ ตำไว้เรียบร้อยพี่น้อง
เอา เขากำลังเห็ดเนาะ
ใส่ เนื้อตุยๆ
เรื่องแบบเอ๊ะ
กูไม่ร้ายใช่
ใส่ลงไป
ตาย
เลือกหกสามจักเนาะ
อ้าวมึงก็ไม่ร้ายเลยเป็นหยัง
บ่พอดี
แนวกินหาไม่ร้าย
เป๊ะเลย
เป๊ะเลย
เดี๋ยว
ใส่ร่องใส่ชื่อ
กินออกมาหลายๆแหน่ร้อนวะ
เราลองไปใส่
ตามหนัง
วางโขกไว้ใช่เนาะแบบนี้
มันลงลงมันลง มันคือลง
เชื่อแต่บักแค่แหละ
ลง ส่งมันลงนะมันเอาลง
แค่นี้
มันลงมันจะลงมัน
บ่อนเมียนเครื่องเขาก็
ว่าฝ่ายหากินบักแค่คักอยู่เนาะ
จนอันนั้น จนสิบ่มีแนวว่าง
ฮะ มันบ่ไปหาหรอก
จ้าพี่น้องเป็นตาแสบค่ะ
อืม
อยู่ไร่อยู่นา โอ้
แซ่บเลยนั่น
แซ่บ ปรุงมาเดียวแล้วนะ ซิมเบิ่งบัดนี้ แล้วก็ซิมเบิ่ง เอามาซิมแม่แขก
ชิมหมดไหน
ซิมหลายคน
จะแซ่บพอกระแซ่บ
คนเยอะ
ตำดังเลย
จะว่าแซ่บผมบอกกล้าตีเลย
ซึมไปแล้ว
แต่ไปทางเนี้ย
ตามเบอร์สองคู่เลยเนี่ย
บัดเพราะว่าแซ่บจนมันเข้มเลยเหรอ
เออผมว่าแซ่บ
แล้วแซ่บน้ำอีก ไหน
จอยสิได้กินเทียเดียว
เลย <laughs> ห่วย คันว่าบ่แซ่บนี่บัดหน้าบ่ได้เฮ็ดให้กินเด้อเด้อ ร้อยแล้วพี่น้องเอามาเลยปลาลูกค่ะ
มัน เขาเขาเวิร์ดทีเนี่ย
ฮัดน้อยๆคอยเว้า
เสียงในหัวมันข่อยยินเดี๋ยวมันเสียงในหัวข่อย
บ่
นี่น่ะทอดไข่เข้ม
ผมตามเสียงในหัว
มันถอดมาได้ก็เข้มเนาะ
คนไข่หวาน
บ่ได้ว่า จากสองโขกโอ้สองถ้วยพี่น้อง
พี่น้อง เอา
เออว่างนี่ก่อนจ้ะ
ย่างหั่น
โอ้
เพราะว่ามื้อนี้ปลาสะก้อนหลายพี่น้องเมื่อวานนี้บ่หลายปานใดเนาะ ไม่ได้เพิ่มให้มา ก็บ่ได้เพิ่มนะ
ว่านี่ข่อยได้บ่ได้อยู่
เมื่อวานนี้แฮงหลาย
ข่อยบ่ได้อยู่ ข่อยแค่นอามบ่ได้อยู่
ว่านี่เขาก็อยู่
อยู่ไหนยังไงอยู่กับ
อยู่แต่ว่า
อยู่ในห้องเลยนะ
แขก
บ่ดึก
แบบหมด
อยู่เขาด้นมันถือกันหนึ่งเดียวมันก็ย้ายไป
จำมือของน่ะ
ไอ้ซี
ขนาดเขา
เขาอยู่เป็นประจำ
ไอ้ซีก็เมื่อเลย
จะรู้แล้วเหรอโอ้ยตายเขา
ไอ้ซีคือกับสาวหน่อย
เขาพี่บอกพี่หมาโอ้
จะแสบดิ
ยเนาะ
มานั่งไก่เถอะเนาะสองคนจน
แดดก็ว่าแดดโพด
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิ ย่อ
ยังก็บนสื่อใจนะ
ไปพุ่นแหละ เดี๋ยวจึงเจอกันตอนกินซะ
ทางนั้น
เอาไข่มันมาให้
พี่น้อง
จะด่าเนาะ
thank you
ซิมตามกุ้งก่อน
เขาแรง
จุยมัน
บ่เคยกินปนกุ้งจะด้นเลยได้มันได้ผู้สาว
กินมือไอ้ดัด ครั้งแรกเลย
ว้าแซ่บเลย
แซ่บบ่
แซ่บเลย
แซ่บหรือย่องกิน
แซ่บแซ่บ คักคักคัก
ตักกินซ้ำ
สบายดีเด้อพี่น้องสบายดี
ได้ เดี๋ยวอีกตัวหน่อย
เอาเดี๋ยวมาตั้งเลยให้น้องเขามาขึ้น
บ่กินเนาะ
ปลาดุกคือปลาดุกหน้าเลยเว้ย
กินโลดนะไอ้แสง
ปลาดุกหวานเอาใหม่ๆมันบอก
กินโลดโอ้ยข่อยกินแน่นะ
แน่มา มากินน้ำกันดิ
ตั้งกุ้งก่อน
มาสิตั้งให้จะเอาไปกิน
ที่ลายกับลายกุ้ง
เมื่อไรเนาะ
ที่มากอกแห้งคักแล้วได้นี่
เจ็บเลยมันก็เจ็บเลยเฮิงไป
เก็บยังเลยเนี่ย
นี่
เล่น
เมื่อหมื่น
ขาผิก
หมื่นขี้งัว
ขึ้นมาเลยมั้ย
หมื่นขี้งัวคือค่าพริก
มาเด้อพี่น้อง
มือ
มา
หัวไอ้ดอน
ชิมปลาดุกนี่ก่อน ชิมปลาดุกไอดอน
อยู่ไหนน้ำเมียบักแซงเลยนี่
ว่า
อ๋อ
หักบนน้องรัดนี่
ป้านั้นเขาบ่หนึ่งเขานั่นน่ะ
สมกูหย่องก็ได้มาอยู่
ไอ้เพิ่งเขาบ่หนึ่งเขาเว้นแล้วหนาเคี้ยวใส่ข่อยอยู่
ฟ้ามือใส่ปากมัน
ตาหันคือสิรุดออกมาใส่ข่อย
ตกตาแล้วออกก่อนนะ
จะไปยอดมึงคิวไอ้หน่อยเด้อบายสมแล้วอันเอ้ยเพิ่งแล้วหยองไผหยอดมึงเด้อ
ย่องหมดแล้วกู
ยอมกินเนาะ
อันได้กินน้ำ
แต่กูเลยกิน
แล้วก็ได้เยอะ
แต่ก็หักอะไรได้นะ
ปลาดุกอยู่ใช่นี่
กูยอมหับอยู่
ในน้องบ่
ไอ้เพิ่งแล้ว
เดือดมัน
แค่เอามาจะนอนมังค่าเอา
ยังหย่องเลย
บ้านมาเดียวอะไรฉันเนี่ย
ปลาดุก
บักแซงได้มันบ่ย่องเจ้าบ่
มันก็สุดยอดแล้วเมียคอย
หอมแก้มเบิ้ง
เบิ้ง
โอ้ยเบิ่ง
เอาก็ท้า ยิงใจดอนแน่
ไอ้ดอนวานบาทเดียวเดี๋ยวปลาดุก
โตง่ายนึงเนาะ
บาทที่สอง
บักเอ๋เด้
<coughs> บาทที่สองได้อยู่แต่ว่า
เออบักเอ๋ดู
มันไป
โอ้นี่เนาะ เด้บางเอ้ได้คือกันเราปล่อยคือ บ่ มันไปจักว่าวอยู่ตรงมันบ่มามันตึกประเดียว
เพิ่งอยู่บ่ได้พออ่ะ บ่เอบ่ได้เพราะโตสัก
ฮะ
บาท
ยังถิ่มปลาลงขึ้นอ่ะ ตายแล้วจากปลาเท่านั้น
บ่แม่นแล้วอ่ะ โอ้ยหน่อยรี
เอามือมือเสามือมือเสา
เนาะ โอเคเรื่อง
ฟันได้น้อยเดียวเนาะ
โอเค
ฮะ
ต้นบัวให้มาครับ
เรื่องนี้เราขามหัวของอามเนาะ
มาเสร็จแล้วเดี๋ยวมา มาทำกัน
ตำกุ้ง
ครอบครัวเฮาครอบครัวใหญ่พี่น้อง
บ่มีไข่เนาะปลานี่เนาะ
ก็ใหญ่นี่เนาะปลาดุกนี่หัวมันจะมาใหญ่แต่ว่า
ปลาขาวเขาว่ามันสิ
บอ
ไงเนี่ย
หาเข็มตัวนี้แหละมันที่ ตุ้ยแห้ง
แต่ว่าบ่หอดปีครับ
โอเค
เหมือนคนนี่ก็
มึงเดินหกเลย
5-6 เดือนนะ โยโยโย
ปลาลูกเสียหาเดือน
ตัวอื่นฮะ
ปลาดุกตัวนี้บาขนาดนั้นเนี่ยของกินเขา
หัวใหญ่ตัวน้อย
แสดงว่าตัวนี้มันเก่ง
เก่ง
มันหยานหมูกินเด้
มันใหญ่แล้วมันเก่งกว่าหมู่
แต่มันอย่างตัวเดียวกับปะจ๊ะ
โอ้ย
ตัวอื่นเป็นไปไหม
ยังมันตัวเดียวหมูมันไปก่อน
บอ
ไม่กินเนื้อสบายมัน
มันไหลหมูมัน
เนาะ
บอลนะมันอยากกินอาหารคนเดียวเลย ไหลหมูนี่สุดท้ายคือหมูตึกแฮะเอา
มื้ออื่นนี่ ว่าสิหากินกุ้งนำบ่อันอีกพี่น้อง ก้อยกุ้งได้หลายค่ะ
แค่ไหนเดียวตอน
ตำมันน่ายังจะมาเกาะ
ตัวลงสิกินแบะแล้วสิกินกุ้งว่ะ
บอกแกก็กินแม่ขอย
กินแบะก็ได้เนาะ
กินแบะเลย
ก็จะกินกุ้ง
กินแบะเนาะ
ทำไมเอา
ขอยกินกุ้ง
เอา
กินแม่ฮะ
ผู้เดียวค่ะ
กุ้งมาให้น้องรัดเด้อ
กุ้งเอาไว้ที่หลังกุ้ง
น้องรัดบ่กิน
ให้น้องรัดกินกุ้งเด้อ
แบะแล้วเฮากินแบะ
จะกินผู้เดียวค่ะ
เออ
มันจะได้กินอยู่บ่ได้แบะ
กินแล้ว
เย็น มันอยู่ ตอนนี้มัน
ขอแรกเนาะส่งไปเนาะ
ยังอยู่ขอบอยู่
ตอนนี้เขาจะค้างไว้อยู่เกาะมืออื่น
มื้ออื่นจะรักเอ้าบ่
ไอ้ดอนตื่นแต่เช้าเด้อไปทำเด้อ
บ่แล้วเห็นไหม
อย่าในแบบข้อยากสมบัติจัก
เอาให้มันได้เลยแบะ
ได้แพ้
รัดเท่ากันหั่นแหละมันก็ได้แล้วรัดเท่ากัน
ขอนเหมาะ
บ่เพิ่งก็รัดไอ้ดอนก็รัดตามคนรัดเนาะ
เออ
แต่ว่าไผเราสิจับได้
มนุษย์เนาะไอ้แซงไอ้เพิงไอ้ดอน ใครเป็นผู้จับ แบะ
เขาว่าคนจับได้มีหนวดเลย
แม่
ครึ่งเอ้ย
มีคนแล้วเว้ย
ไอ้ดอนนี่บ่ปานใดหน่อยก็หมู่
เราชมสีมัน
ของเราเป็นสีทองเลย
ได้ก็กินบ่ได้ก็กิน
เนาะ
คนละแสนหนึ่งพอแล้ว
แบบเนาะ
บ่น่าเลยเนาะ
น่ะ
หลังไฟอย่างมันยังอยู่
อันนี้เด้อ หาใบเมา
เด้
ต้มน้ำพุ่ม
แมลงนี่ดังไฟกองเตี้ยงนี่
เป็นยังหน่อย
อย่าง
ย่าง
โอ้ยอย่างน้อย
เพื่อคนนี้เขาเคยเป็นกัน
บอกเลยอย่าเตะอย่าเตะ
เบิดไว้เนาะ
ยังแสะ
แม่คนจะบอกอุดีเด้อกระดาษเนาะ
อืม
คนละครับเนาะ
ไอ้น้อยได้บอกยังคนเดียวกันว่าไหน
ปลาถือเห็น
มันล่มแห้งเทิงในมือแห้งเทิงคันใช้ไหว
ยังว่ากัน
ว่ามันล่ม
เนาะ
บ่เป็นได้น้องเหรอ
มันล่มหน้ามันดอยอีกผม
เลย
บ่เป็นปลายรอดดอก
บ่ ผม
นี่ปลากินยา
กระจิบเพิ่นก็มีแต่สามอัน
ยังนะ
ใส่งูวะ
ปลาดุกกับปลาอะไร
เดี๋ยวเราผ่านั่งเด้อแป๊บนึง
ใส่จิบ
ปลาน้อง
ใส่งูเอาบ่กุ้งฮะ
ใส่ตุ่มอันนั้นเด้แต่มันเป็นมงๆหั่นเด้
แต่งู
หน่อยๆค่ะ
โดยว่าหนัก
อ้าว
ก็ได้เอื้อนนะ
ก็ใส่งูเอากุ้ง
อืม
อ้าว
ใช่งอค่ะ
งูที่เลย
อ้าว
โง่กบ
ไปให้จะบ่ถือ
ถ้า เอาปลาแดกเอายังใส่
เออ
นี่มา
เอาไปแดกใส่
ในอันนี้ท่านก็บัด
ไหนกัน
เสียงหมดบ่
ไอ้แดง อ้าวข่อยอยู่อันเฮือนฮะทั้งต่อสำนี้แหละ
ใหญ่บ่
อืมแล้วนี่
เชียร์ลายตำกุ้งเบิดก่อนพี่น้อง
ทางหักกระซับนี่คือกันวะ
ทำกันกับคล้ายๆลูกเลิงกับบ่ได้ดอกกับทางอยู่บ้าน
เอ้ย ของแสบ
นะ
ได้
เฮ้ยยังได้อยู่คำนึง นี่
นี่ ทางต่อคือเป็นไง
ว้าว ของ
ทางโตสิเบิร์ดเลยได้
แซ่บเบิด
อืม
เงียบๆในน้อยหนึ่งว่ากินข้าวแซ่บนี่หรอ
จุนใจแม่โพงเนี่ยเด้อพี่น้องจังหน่อยเนาะ
หากปานยังหนูแล้ว
พากันกินนั่งกินเบียร์เนาะ
มันบ่เงาเลยว่ามีบางอ่านแคนมาเนาะ
ว่านเงาอยู่
กินหอดมันทำอยู่ ว่าเดี๋ยวคอยกลัวกลัวตั้งแต่แล้วจนคอยให้
คันบักซี่อยู่อ่ะ
กินหอดอ้าม
บักอ้ามบ่มาดอก
เยี่ยงน้ำกันแล้วก็มือเลย
บักซี่เมื่อแล้วละเรื่อง
ได้ถามมาแค่น่ะไอ้ที่อยู่อยู่วะแค่น่ะโอ้มีแต่ไอ้ผลใกล้แซงกันได้มา
โอ้โหแสดงว่าคันไอซีอยู่นี่บ่มา
บ่มา
มันกดดันปะนันบ่อ้าม
เราตั้งแห้ง
กดดัน
ใส่น่วมอยู่ มือได้จะเสร็จอันมวยทะเลมันวะ
กูส่วนเราแขนมวมเลย
อ้ามว่าไอ้เพิ่งจัดให้แน่
ไอ้เพิ่งก็บ่ได้จักเถื่อ
แต่เพิ่งจัดให้แน่ไอ้เพิ่งก็ยังบ่จัดให้จักเทื่อ
อย่างมันเป็นการทะเลาะวิวาทกูก็เลยบ่จับ
เขาถามว่า บ่ถือใจกันน้อยหนึ่งเอาอีกได้เนาะ คนหยามันกินปลาไปกลางว่า
ตำหมกแตงแซ่บดีเนาะ
แซ่บบ่
ตักไว้นะตำแตงฮะ
ตักไว้ในอ่ะ ท้องหน่อยบ่ได้หันจะหล่นโขก
เลยเขาบุกินตำแตงเนาะ
นัวเลยไหม
กินมันคนมาลายว่ะ ทางนั้นสดเอาเว้ยทางนี้จับเอา
ตักหนึ่งฮูดเลยแหละ
ไอ้แซงมวยตะกี้จะอยู่สวยนี่ไว้ไอ้แซง
ยายแล้วยายแล้ว
ถามเรื่อง สมพ่อว่าไอ้เพิงว่าเพชรกินย่ำได้เห็ดจักเลยถ้วยหนึ่งเลยไอ้เพิงแล้ววะ
ใหญ่ไปใหญ่มา
ยายแล้ว
ก็อยู่
ก็จังเห็นอยู่ฝากต่างหลังเนาะ
มาฝากอาคารน่ะ
ใหญ่ไว้เนาะ
เจ็บไหม
บ่ได้มีกินมันใหญ่ไปเลย
คิดว่าจะเจ้ากินข้าวมาแต่เหือนแล้วก็เล่นหนึ่งข้าวน้อยหนึ่ง
ไปเรียนมาจะหน้าทำเขาอาบน้ำ
นั่นเหรอ
เรื่องกินข้าวครับ
โอ้เสียใจแย่เลยเนาะเกี่ยวข่าววะ
เริ่มเป็นอันนั้นเนาะ
เดี๋ยวเขามาของมันหนึ่ง
เริ่มเป็นมาเขาแล้วหนึ่ง ไปจ้างนาทีละ
ได้แล้วแปด
บอกโอ้แปดแล้ว
ไป
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะสิได้อำลาพาจากเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้แน่พอกันที่ไหนพี่หน้าบ๊ายบาย
บายเด้อ
บาย
แซ่บหลายพี่น้อง